กราบสวัสดีนะครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยนะครับผมเมื่อกี้นี้แล่นไปเงียวครับแม่ครับบ่คิดว่าสิขึ้นเร็วป่านนี้ครับผมแล่นไปเงียวมาเมื่อกี้หอบครับผมขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ
พี่น้อง น้องยูริสร้างตำนานอีกแล้วมื้อนี้ มื้อคืนนี้เนาะ สำหรับมื้อคืนนี้เพลงแรกที่น้องร้องก็คือเพลงเขามาซี่เนาะ แต่ว่าผู้ใดสังเกตแน่ ทุกคนก็คงจะสังเกตนะคะ ณ ตอนที่น้องออกมาตอนแรก จริงๆแล้วน้องกุมท้องอะบ่น่าจะเกี่ยวนะคะ เพราะว่าตรงบันไดนะคะ น้องก็ย้านของบันไดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าออกมาแล้วเสียงสั่นนี่พี่น้อง เสียงสั่นเสียงหอบนะคะ เกิดอิหยังขึ้นกับน้องยูรินะคะ FC หน้าเวทีก็คงจะตกใจนะคะ แล้วก็ FC ที่เบิ่งอยู่หน้าจอก็ตกใจคือกัน แม่ตรีก็ตกใจคือกันค่ะพี่น้องว่ามันเกิดหยังขึ้นกับน้องยูริ น้องบ่สบายหรือเปล่านะคะ FC ก็เป็นห่วงเนาะค่ะพี่น้อง ในไลฟ์เนี่ยก็จะเห็นเลย คนคอมเมนต์เข้ามาหลายนะคะ ว่าเกิดหยังขึ้นกับน้องนะคะ คราวนี้พอร้องไปสักพักหนึ่งนะคะ น้องก็ได้ออกมาบอกขอโทษนะคะ FC นะคะ พี่น้องว่า น้องไปเข้าห้องน้ำค่ะพี่น้อง น้องไปเยี่ยวนะคะ แล้วน้องก็บ่ฮู้ว่ามันจะขึ้นเร็วปานนี้นะคะ คือพี่น้ำอุ่นเพิ่นประกาศแล้ว ดนตรีมันก็สิตามมาแม่นบ่คะพี่น้อง น้องก็อาจจะบ่ฮู้ว่ามันจะขึ้นเร็วปานนี้นะคะ น้องก็แล่นมาจากห้องน้ำนะคะ ตามที่เพิ่นเว้าเนาะ ความเอ็นดูนะคะ เอ็นดูน้องยูรินะคะ เพิ่นเว้าเนาะ ว่าเพิ่นแล่นมาจากห้องน้ำเกือบบ่ทัน <laughs> กะเป็นเหตุการณ์ที่เฮ็ดให้เฮาอมยิ้มอยู่นะคะ แต่ว่าก็ FC เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะทางไลฟ์หรือว่าทางหน้าเวทีนะคะ ตกใจว่าเกิดหยังขึ้นกับน้องยูรินะคะ เฮ็ดให้น้องนี่มีช่วงแรกๆก็คือเสียงออกสั่นๆแน่ หอบๆแน่นะคะ ก็โดยความที่เป็นห่วง ย้านว่าน้องบ่สบายหรือเกิดอิหยังขึ้นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่มันบ่สามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ได้ว่าซั่นซะค่ะพี่น้อง คือเหตุการณ์พวกเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นความน่ารักความเอ็นดูนะคะ ออกมาขอโทษขอโพย FC หน้าเวทีในไลฟ์นะคะ FC ก็คงเข้าใจนะคะ พี่น้อง ก็คือถือว่าเป็นตำนานใหม่ สร้างตำนานอีกแล้วนะคะ สำหรับน้องยูรินั่นก็คือตำนาน <laughs> สิขึ้นเวที แล่นนั่นไปเยี่ยวสิขึ้นเวที คือถ้ามัน เขาเอิ้นว่าจั่งใดอะพี่น้อง บ่ทันได้ไปห้องน้ำ แล้วก็ประกาศ คืออันนั้นก็คือฮู้แม่นบ่คะ แต่ว่าถ้ากำลังเข้าห้องน้ำอยู่ กำลังเยี่ยวอยู่ แล้วประกาศนี่คือ <laughs> น้องก็ต้องตกใจแม่นบ่คะพี่น้อง ก็ฟ้าวแล่นมาขึ้นเวที อันนั้นก็คือมันก็เป็นเหตุการณ์ที่มันบ่คาดคิดเนาะ แต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ เพลงเขามาซีก็เป็นช่วงที่เกือบครึ่งเพลงเนาะพี่น้องเนาะ ที่น้องยังมีเสียงแบบสิสั่นๆ อยู่นะคะ แต่ว่าก็ประคองเสียงมาได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว สุดยอดแล้วนะคะ สำหรับเพลงเขามาซีนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือน้องน่าจะเป็นคนแบบว่าขี้ฮ้อนเนาะ ขี้ฮ้อนง่าย หรือว่าอากาศมันอาจจะอึมครึม อากาศมันอาจจะฮ้อนนะคะ ก็อาจจะมีแบบซับเหงื่อแหน่ แม่พรเอากระดาษทิชชู่ให้แหน่ หยังประมาณนั้นนะคะ สำหรับบรรยากาศบนเวทีนะคะพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องหนองบัวลำภูก็ให้ความเอ็นดู ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะ หน้าเวทีคือเก่านะคะ ก็ยังเป็นผู้บ่าว FC หน้าฮ้าน ผู้สาวหน้าฮ้านนะคะ ให้ความนิยมชมชอบคือเก่านะคะ กะกำลังแรงเชียร์แรงใจ มาลัยหน้าเวทีก็ยังล้นหลามคือเก่านะคะพี่น้อง สำหรับน้องยูริเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์หนึ่งอย่างที่มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ แต่ว่าก็เป็นความน่ารักเนาะ ที่น้องออกมาขอโทษขอโพยนั่นล่ะค่ะพี่น้อง อันตอนเพิ่นเว้าแฮงเป็นตาอยากหัวค่ะพี่น้อง เฮาก็เอ็นดูเนาะว่าน้องเว้าออกมาแล้วมันน่ารักนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็คงมาเว้าให้พี่น้องฟังประมาณนี้นะคะ ว่ามื้อนี้เกิดเหตุการณ์หยังนะคะ ช่วงต้นที่น้องยูริได้ขึ้นมานะคะ เพลงแรกเขามาซีเกิดเหตุการณ์หยังกับน้องนะคะ FC หน้าเวทีก็ตะลึงนะคะ ในไลฟ์ก็ตะลึงคือกันนะคะ เป็นห่วงเป็นใยน้องนะคะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ